ความนอบน้อมของข้าพเจ้าจงมีแด่พระรัตนตรัย ขอถวายความเคารพพระเถรานุเถระทุกรูปทุกท่าน ขอเจริญธรรมไปยังเพื่อนสาธมิกนะครับตลอดถึงญาติโยมทุกคนทุกท่านด้วย นะครับ กับผมเองก็อย่างที่อาจารย์ท่านได้ กล่าวไปก่อนหน้าแล้วนะครับ เป็นพระต่างประเทศนะ เป็นพระต่างประเทศ แล้วก็ชอบใจในการทำให้มีการสัมมนาพระธรรมวินัย นะครับก็รู้สึก ดีนะครับมีโอกาสได้มาในงานสัมมนาพระธรรมวินัย แต่ในส่วนเบื้องต้นนะครับผมก็ขออนุโมทนาชื่นชมยินดีนะใน การร่วมมือกันของทุกๆฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ให้สถานที่ญาติโยมทุกคนทุกท่านนะครับ ตลอดถึงเพื่อนร่วมงานโดยเฉพาะฝ่ายวิชาการนะ ฝ่ายธุรการและก็ผู้ประกอบ ส่วนทุกคนทุกท่านแม้กระทั่งญาติโยมก็ มีส่วนที่ทำให้งานของเราขับเคลื่อนไปได้ อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เมื่อเห็นสภาพอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับผมผมนึกถึง นึกถึงภาภาษิตของ ธรรมดานะครับผมเป็นพระลาวผมก็นึกถึงภาษิตของ ผู้เฒ่าผู้แก่โบราณนะครับ ท่านได้ ผูกเป็นกลอนว่า สายพระธรรมบ่ยุบยอ ยังแตกหนอแนวแหนง สืบทอดแพ่งเพี้ยนถนอมกอมกลมเกี่ยวฟัน สายสัมพันธ์แซงเสือเครือเดิมบ่ลดลา สายศรัทธาบ่เสื่อมเศร้า ธรรมพระพุทธเจ้าบ่เสื่อมสูญพี่น้องเอ๋ย อันนี้เป็นคำที่ ดูเหมือนจะพูดง่ายๆฟังง่ายๆแต่ก็ ฝังลึกไปด้วยอรรถด้วยธรรมนะครับ ท่านบอกว่าสายพระธรรมก็คือ ธรรมะคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สายพระธรรมบ่ยุบยอคือไม่ได้ลดถอยลงเลย ยังแตกหน่อแนวแหนงก็คือยังสืบทอดมานะครับจากครูบาอาจารย์จากรุ่นสู่รุ่นจนมาถึงปัจจุบัน เพราะอะไร เพราะว่าสายศรัทธาของเรานี่แหละ สายศรัทธาของเรายังมีอยู่ตราบใด ตราบใดที่ศรัทธาของภิกษุสงฆ์สามเณร อุบาสกอุบาสิกายังมีต่อพระพุทธศาสนาแน่นอนพระพุทธศาสนาไม่มีวันเสื่อมนะครับไม่มีวันเสื่อมไปเพราะฉะนั้นขอให้เราท่านทั้งหลายจงตั้งมั่น ศรัทธาของเราไว้ในพระพุทธศาสนาแล้วก็ ช่วยกันขับเคลื่อนให้งานนี้มีไปเรื่อยๆนะครับเพราะงานนี้มีความสำคัญมาก กระผมก็อยากจะพูดเรื่องเกี่ยวกับ การที่กระผมได้มา อยู่ใน ฐานะของ ภิกษุผู้เป็นวิทยากรนะครับ เบื้องต้นเลยนะครับผมเป็นพระบ้านนะครับอยู่กับบ้าน ธรรมดา ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายนะครับ ก็ศึกษาตามที่มีตามครูบาอาจารย์ได้แนะนำสั่งสอนแต่ดีที่ผมชอบฟังธรรมะ ผมรู้สึกดีนะครับ เวลาที่มีคนมาพูดธรรมะให้ฟังมาแนะนำอะไรหลายๆอย่างไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นครูบาอาจารย์เป็นภิกษุหนุ่มสามเณรน้อยหรือแม้กระทั่งอุบาสกอุบาสิกา ผมมีโอกาสได้มาอยู่ที่ได้อาศัยโยมคนหนึ่ง โยมคนหนึ่งนี่เขารู้จักอาจารย์มหาอุดร อนุตตโรนะครับท่านก็เคยเป็น วิทยากรที่มาเป็นพระเถระนะครับที่ให้ความรู้กับครูบาอาจารย์หลายๆท่าน นะตั้งแต่ หลายปีมาแล้ว ก็เป็นเหตุให้ผมได้ไปหาอาจารย์อุดรโยมคนนี้ชักชวนให้ผมได้มาศึกษาร่ำเรียน นะครับเกี่ยวกับพุทธศาสนาเกี่ยวกับธรรมวินัย ผมก็เลยมาหาอาจารย์อุดรแต่น่าเสียดายครับท่านอาจารย์ท่าน มีภารกิจเกี่ยวกับการ ทำพระไตรปิฎกลาวท่านเลยไม่บอกกับ ผมว่า ผมไม่มีโอกาสสอนหรอก นะ ใจของผมนี่แป้วเลยนะครับตั้งใจมาอย่างเต็มที่เลยแต่ว่า ท่านบอกว่าท่านไม่ได้สอน แต่ว่ายังมีความหวังขึ้นมาบ้างเพราะท่านบอกว่าผมรู้จักสถานที่ที่เรียน ผมจะให้ท่านไปเรียนดีไหม ผมก็รีบรับคำเลยครับว่า ผมก็รับครับผมจะไปเรียน ท่านก็แนะนำให้ผมได้มารู้จักวัดเขาสนามชัย ได้มาฝากตัวผมไว้กับอาจารย์มหาสมบูรณ์ชันทโกนะก็ซึ่ง จะบอกว่าเป็นอาจารย์ใหญ่ของผมก็ได้นะครับ เพราะท่านเป็นคนที่ประสิทธิ์ประสาทสอนอภิธรรม ให้กับผมนะครับ ได้มารู้จักและท่านก็ฝากฝังกับอาจารย์สมบูรณ์ไว้ ทำให้ผมได้มารู้จักวัดเขาสนามชัยแล้วก็ได้มาร่วมงานสัมมนาพระธรรมวินัยครั้งแรก ที่วัดดอนตัดไฮนะ ผมประทับใจมากคืออาจารย์ เป็นอาจารย์ของผมอีกเหมือนกันนะครับท่านชื่อว่า อาจารย์ภาคภูมินะครับมหาภาคภูมิศรีรานันทะ ท่านเป็นผู้ที่มีพรรษาน้อยนะครับแต่เป็นผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจในพระธรรมวินัยนะ ผมเห็นท่านไปนั่งอยู่บนเวทีพูดเกี่ยวกับวินัย โอ้รู้สึกเออถ้ามีโอกาสเราน่าจะ มีโอกาสให้ความรู้กับคนอื่นบ้าง เลยเป็นเหตุให้ผลักดันให้ผมนี่ ศึกษาร่ำเรียนนะครับสนใจเกี่ยวกับพระวินัย ค่อนข้างมากกว่าวิชาอื่น ผมได้มาศึกษาร่ำเรียนวินัยที่วัดเขาสนามชัยนะครับ กับอาจารย์มหาภาคภูมิศรีรานันทะ แต่โชคร้ายนะครับผมไม่มีความรู้ทางด้านบาลี ท่านสอนเป็นภาษาบาลีนะครับ ก็เรียนได้แค่ปาราชิก ก็เลยได้ไปสอนเอง นะแต่การสอนเองก็คือครูบาอาจารย์หลายๆท่านค้นคว้าแล้วก็ให้ผมเป็นคนแนะนำ คนนำเสนอสอนอีกห้องหนึ่งก็เลยลาออกจากห้องเรียนอาจารย์ศรีรานันท์มา แล้วก็มีอาจารย์มหากำจัดนะครับท่านได้ช่วยแนะนำไวยากรณ์ในส่วนเบื้องต้น อาจารย์ศรีลานันท์ก็สอน ไวยากรณ์บาลีใหญ่ให้กับผมนะครับอาจารย์มหาสมบูรณ์สอนอภิธรรมมัตสังคหะ อาจารย์มหาอมรชัยก็คอยแนะนำตักเตือนผม ตลอดมานะเป็นให้ผมได้ความรู้จากครูบาอาจารย์ และมีโอกาสได้ขึ้นมาพูดในสถานที่นี้ นะในส่วนที่ผมได้ร่ำเรียนมาให้กับเราท่านทั้งหลายได้แง่มุมอะไรต่างๆไป ผมกำลังจะบอกว่าที่ขึ้นมาตรงนี้ได้ไม่ใช่ขึ้นมาเฉยๆนะครับ อาศัยกัลยาณมิตร กัลยาณมิตรนี่เป็นสิ่งสำคัญมากไม่ว่าจะเป็นโยมไม่ว่าจะเป็นพระไม่ว่าจะเป็นเณร นะสามารถช่วยให้เรานี่ ก้าวข้ามจาก จุดหนึ่งมาสู่อีกจุดหนึ่งได้ เหมือนกับที่พระอานนท์ได้กล่าวทูลพระพุทธเจ้าว่าข้าแต่พระผู้เจริญ กัลยาณมิตรเป็นครึ่งหนึ่งของพรหมจรรย์พระพุทธเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าตรัสกับอานนท์ว่าดูก่อนอานนท์ กัลยาณมิตรเป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์ต่างหาก ไม่ใช่ครึ่งหนึ่งนะครับเป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์เลย กัลยาณมิตรจึงสำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายมาในสถานที่นี้ได้มาเจอครูบาอาจารย์ เจอเพื่อนสาธมิกเจอกัลยาณมิตร กัลยาณมิตรก็จะคอยแนะนำตักเตือนสั่งสอนจะคอยแนะนำแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ให้เรา เราทุกคนมาในสถานที่นี้แล้วมาเจอกัลยาณมิตรแล้วก็ไปเป็นกัลยาณมิตรให้กับคนอื่นอีก โยมก็สามารถเป็นกัลยาณมิตรให้กับภิกษุสงฆ์สามเณรได้ ภิกษุสงฆ์สามเณรก็สามารถเป็นกัลยาณมิตรให้กับ ญาติโยมได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นเมื่อเรามาแล้วเราได้สดับรับฟังได้ความรู้ความเข้าใจจาก ทางคณะวิทยากรจากครูบาอาจารย์แล้ว ก็ขอให้ตั้งใจอยู่เสมอว่า จะนำคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์ความรู้จากการได้ยินนี้แนะนำคนอื่นนะชักชวนคนอื่นให้ได้เข้ามาในจุดนี้บ้าง เพราะว่าถ้าหากเราไม่มีธรรมวินัยแล้ว ความเป็นภิกษุอย่างที่อาจารย์มหาต่อท่านได้พูดไปก็บอกว่ามันไม่บริบูรณ์ นะ กระผมเองเห็นโทษมากเลยนะครับเมื่อก่อนนี่ไม่เคยมีความรู้อะไรเลยมาอยู่จุดนี้เห็นโทษนะครับเห็นโทษ เราเคยอยู่ในจุดนั้นแล้วมาอยู่ในจุดอีกจุดหนึ่งได้เห็นโทษของความเป็นผู้ที่ไม่มีกัลยาณมิตรมากมาย เลยตัดสินใจกลับไปเพื่อที่จะสอน อยู่ประเทศลาวนะครับตอนนี้ก็กลับไปแล้ว ตอนที่อยู่กับพ่อแม่ครูบาอาจารย์กับ พระเถรานุเถระก็ รู้สึกว่ามีกำลังใจกำลังใจดีมากในการที่จะทำงานแต่ กลับไปที่ที่ ไม่ค่อยมีครูบาอาจารย์กำลังใจเหมือนกับจะเหือดแห้งลงนะครับผมกลับไปอยู่ลาวนี่ เหมือนกับทำงานตัวคนเดียวก็ว่าได้นะครับ รู้สึกเหมือนตัวเองกับเหมือนทำงานตัวคนเดียว นะถ้าคนที่ไม่มีกำลังใจไม่เข้มแข็งจริงผมว่าทำงานไม่ได้จริงๆเมื่อไม่มีกำลังใจก็โทรหาครูบาอาจารย์นะครับครูบาอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นท่านอาจารย์มหาเก่งอาจารย์มหาสมบูรณ์อาจารย์มหาอมรชัยอย่างนี้ครับ ก็จะให้กำลังใจ ให้กำลังใจก็มีกำลังฮึดขึ้นมาได้ เพราะว่าที่ฝั่งลาวไม่ค่อยมีคนให้ความสนใจเท่าที่ควรเกี่ยวกับเรื่องธรรมวินัย ผมก็เลยพยายามจะไปผลักดัน ผลักดันให้มีการเล่าเรียน ธรรมวินัยเล่าเรียนบาลีเกิดขึ้น ถึงแม้ผมเองจะมีความรู้ไม่มากนะครับแต่คิดในใจเสมอว่า ประทีปด้ามหนึ่งมันอาจจะไม่มีแสงสว่างมากพอเมื่อเทียบกับพระอาทิตย์ในเวลากลางวัน แต่ถ้าเวลาใดพระอาทิตย์อัสดงคตลงประทีปเล่มน้อยๆอาจจะส่องสว่างให้กับ หลายคนได้มีดวงตาเห็นทางก็ได้ผมเลยคิดในใจเสมอว่าเราต้องทำงานนี้แม้แต่จะเป็นบันไดขั้นแรกให้กับ กุลบุตรผู้ที่มีความฝักใฝ่ในการจะศึกษาเล่าเรียนมีความสนใจในการที่จะ ศึกษาเล่าเรียนพระธรรมคำสอน นะครับก็อาศัย การที่ได้ยินได้ฟัง ในการมางานสัมมนาพระธรรมวินัยเนี่ยนะครับผมคิดว่า หลายคนหลายท่านก็จะเป็นเหมือนกับผมนะครูบาอาจารย์หลายท่านท่านเติบโตมาได้อยู่ได้ถึงทุกวันนี้ท่านก็บอกว่าเพราะงานสัมมนาพระธรรมวินัยอย่างที่อาจารย์มหาอมรท่านได้พูดไปใช่ไหมครับหลวงพ่ออมรได้พูดไว้ว่า เพราะงานสัมมนาวินัยนี่แหละท่านถึงอยู่ได้ทุกวันนี้ไม่เคยขาดด้วยเพราะเป็นเหตุให้เราได้ความรู้ความเข้าใจแล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติตนเองแนะนำสั่งสอนคนอื่นได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ผมอยากจะนำเสนอให้ท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังว่ากัลยาณมิตรเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เราควรจะเป็นกัลยาณมิตรให้แก่กันและกันและก็ให้แก่คนอื่นนะครับ ในท้ายที่สุดนี้ก็ขออนุโมทนาชื่นชมยินดีกับ คณะทำงานทุกคนทุกท่านไม่ว่าจะเป็นภิกษุสงฆ์สามเณรไม่ว่าจะเป็นญาติโยมที่ได้ไม่ได้เอ่ยชื่อไปก็ตามก็ขอให้ เราท่านทั้งหลายจงใส่ใจเสมอเหมือนกับที่ท่านอาจารย์เตือนชัยบอกว่าเราทำงานเพื่อพระพุทธศาสนาไม่ได้ทำงาน เพื่อใครคนใดคนหนึ่งนะเราทำงานเพื่อพุทธศาสนากำลังใจในการทำงานของเราก็จะมีก็ขอให้กุศลผลบุญทั้งหมดที่เราท่านทั้งหลายได้ร่วมกันทำมาแล้ว จงมารวบรวมเป็นตบะเป็นภาวะปัจจัย ให้เราท่านทั้งหลายจงมีปัญญาญาณในอันจะแทงตลอดพระสัทธรรมคำสอน ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากระทำที่สุดแห่งทุกข์ในอนาคตการอันใกล้นี้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคน